ก่อน จะไปไหนก่อน
หัวหน้า
เออ <laughs>
ไปแรงใหญ่ก่อน
เอา
ไปแรงใหญ่ก่อน
เดี๋ยวโทรหา วันนี้ก็ตำบลหัวนาคำนะฮะ จุดเริ่มต้น แล้วก็ ยังจะกลับมาทาง ยางตลาด เทศบาลอบตนะฮะ เช้านี้ จุดย่างอยู่ตำบลหัวนาคำเด้อพี่น้องเด้อ ทางหัวนาคำได้ยินนี่แล้วก็ เรียกใส่ได้นะฮะ เบอร์โทรก็ตามนี่แหละครับ 082-820-4714 นะฮะ ไปจวด มัน หากินน้ำรถสวมก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวหมอลำมา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่น กำลัง แต่งฉากอยู่ แต่งฉากหลังจังดีถ่ายทอดสด แต่งฉากหลังก่อนที่มีเรื่องเว่าน้ำหลายอย่างนะฮะ เพื่อนนี่ก็ข่าวดีของ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ งานคลินิก 30 กว่าแห่งในประเทศไทยนะครับ ก็ติดตามวงสาวน้อยต่อไปนะครับ ข่าวสารต่างๆ วันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับแล้วทดสอบเบิ่งอันนี้เป็นการทดสอบไลฟ์สดนะครับ การทดสอบ เอาปิดใส่แล้วบัด หาหม่องปิดบ่ได้ หาหม่องปิดก็บ่ได้บัด เขาเจ้าปิดใส่พี่น้อง แน่ใจนะ